สวัสดีครับจักรดาวเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนเอ่ย
สวัสดีครับ สบายดีครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นห่วงยังคิดถึงจักรดาว
เออ ครับผมเป็นไงชกต่อหรือพอแค่นี้
ครับผมก็ ถามว่าอนาคตผมไม่แน่ครับ ก็ห้าสิบห้าสิบครับ แต่ขอมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้การที่จะต่อยอดไปเป็นเทรนเนอร์
อ๋อ
ครับผม
คือยังไม่รับปากว่าจะชกต่อหรือว่าจะเลิกมวย
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้มันก็ต่อยไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าโควิดมันมา
ครับตอนนี้ก็ต่อยไม่ได้ครับ
ก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ก่อนเป็นไงรายดงรายได้การมาสอนมวยที่นี่มันโอเคไหม
อยู่ตรงนี้ก่อนครับ ก็ ถามว่ามันมันสู้การชกมวยไม่ได้หรอกครับกับรายได้ที่เข้ามา
อืมอืมอืม
แต่ว่ามัน
ครับ
มันสบายคือเราไม่ต้อง เจ็บตัวอะไร แล้วมันก็สนุกแล้วมันได้เรียนรู้
อืมอืม ครับ
ครับ
อืมอืม
ก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ครับ อยากจะขอทำ
คืออนาคตเหมือนอืม
อยากจะทำตรงนี้ไว้ก่อนครับ
ครับอนาคตเหมือนพูดเหมือนว่าอาจจะได้ไปสอนมวยต่างประเทศบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ๋อ อ๋อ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  มาอยู่นี่นานยังครับ
มาอยู่นี่ได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าเป็นไงบ้างลูกศิษย์เยอะไหม
ก็โควิดเข้ามาก็หายหายบ้างครับพอช่วงหลังมาช่วงปลายช่วงเนี้ยก็เริ่มจะกลับเข้ามาแล้วครับ
หายหายบ้าง ครับ อืมปีนี้จักรดาวอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้วัน <laughs> ปีนี้สามสิบแล้วครับ
สามสิบ โอ้ถือว่าเยอะเหมือนกัน
ครับ
อืมร่างกายมันก็โรยลาลงไปตามสภาพอะเนาะ
ตามสภาพครับ
เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
อ่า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 ก็ เอ่อติดตามได้ที่ไหนบ้างยิมอะไรนะ
ยิมกำปั้นมวยไทยเดอะมอลล์โคราชชั้นสองครับ
อืมก็ใครที่ถึงก็มานี่ได้เลย
ใครคิดถึงก็มานี่ได้เลยครับ
อืมอืมอืมมีเบอร์โทรไหมของเราอ่ะ
เบอร์โทร ผมก็
ติดต่อทางเฟซก็ได้
ติดต่อทางเฟซก็ได้ครับขอ
หรือเจ้าจะเบอร์โทรก็ได้
เราจะเบอร์โทรก็ได้ครับ เบอร์โทรก็
อืม
ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หก สอง ครับ
อื
ถ้าเป็นทางทาง
ม
เฟซบุ๊ก ก็จักรดาวเทพเกษมครับ
อืมอืมอ่ะใครคิดถึงจักรดาวนะครับมาที่เดอะมอลล์โคราชชั้นสองนะครับยิมขุนศึกมวยไทยนะครับมาเรียนมวยกับจักรดาวได้
กำปั้นมวยไทยครับ
นะฮะ อะไรนะ
กำปั้นมวยไทยครับ
<laughs> กับบ้านมวยไทยไม่ใช่ขุนศึกมวยไทย
ครับผมครับ
นะครับเห็นบอกไปขายรองเท้านี่ไม่ขายแล้วเหรอ
ไม่ขาย
อ๋อมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ครับผม
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ